สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ตีก็พาทุกคนอยู่ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็ รอเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ เป็นปี 68 นู่นนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายบอกได้เลย คนมากันเยอะมาก มากันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะทุกคนแต่ไม่ได้นัดหมายนะคะ แต่ไม่ได้นัดหมายแต่อยู่จุดเดียวกันนะ
ยังไง รับไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โอเค สีอะไรดีคะ ชอบสีอะไรคะกาแฟเบอร์ดี้ลาเต้สีน้ำตาลอ่อนโอเค ขอให้ได้นะจ๊ะขอให้ได้ ลาเต้และ รางวัลปลอบใจค่ะ รางวัลในไลน์หรือยังคะคุณแม่ สีอะไรดีคะ สีแดงได้ไหมคะ
บอกได้เลยนะคะ ทุกคนปีนี้เป็นปีแรกที่ตีเองได้เห็น คนเยอะขนาดนี้นะคะ เยอะจริงๆ เยอะมากๆนะคะ คนไม่ต่ำกว่า150,000ขึ้นเมืองนะคะ ทุกคน150,000ขึ้นเมืองเพราะถึงบอกว่าปีนี้ทุบสถิติปีที่ผ่านมาแตกแล้วนะคะ ดูนะคะ คนเดินกันแบบเบียดกันเลยนะคะ ทุกคนเบียดกันเลย บอกได้เลยวันนี้เป็นวันแห่ง ความสุขเลยก็ว่าได้นะทุกคนเป็นวันแห่งความสุขใครที่มาเที่ยวที่ขอนแก่นถนนข้าวเหนียวนี้บอกได้เลยว่า เป็นปีที่ประทับใจมากๆ แล้วก็เป็นปีแรกของปีเนาะที่ได้มาเดินถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นนี้นะคะ เป็นปีแรกที่ได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ออกมาเที่ยวนอกบ้านคือแบบออกมาเจอกับ พบปะผู้คนเยอะ เกินคาดหมายเลยนะคะ เกินคาดหมายของตี ที่ได้มาเห็นภาพแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคนเนาะตีเองบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆนะคะ ปีหน้าตีจะมาอีกนะคะ บอกได้เลยว่าปีหน้ามาอีกมาแล้วก็ติดใจมาแล้วก็อยากมาอีกนะคะ แต่ละปีนะคะจะ เป็นอย่างไรตีไม่รู้แต่ว่าปีนี้ตีบอกได้เลยว่าเป็นปีแห่งความสุขที่แท้จริงเลยนะคะดูนะคะคนอู้ยยิ่งขับยิ่งใกล้เวลาเท่าไหร่ คนยิ่งมากันเยอะนะคะ เยอะมากมาเพื่อทำถนนนะคะ คลื่นมนุษย์นะคะทุกคนหลังจากเราทำคลื่นมนุษย์เสร็จก็ เล่นน้ำสาดน้ำนะคะแล้วก็ เที่ยวกันชมบรรยากาศ นี้ แบบม่วนซื่นกันมากๆนะคะ บอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมากันเต็มเลยนะคะชาวไทยไม่ใช่ว่า แค่ มีแค่ภาคอีสานนะคะ ไม่ได้มีแค่จังหวัดขอนแก่น ตีว่าทั่วประเทศนะคะที่มีนะคะ ทั่วประเทศก็ไม่ได้มาทุกหลังคาเรือนหรอกนะคะ ทุกคนแต่ละภาคอาจจะมีคนมาแบบมาเล่นมาเที่ยวอยากจะมาสัมผัส เพราะมีที่เดียวในโลกเลยก็ว่าได้ที่เดียวในประเทศไทยที่จัดงานเทศกาลแบบนี้ที่ทำคลื่นมนุษย์แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามีที่เดียวนะคะที่ทำจัดงานเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่เมืองไทยจัดทั่วประเทศทั่วทุกภาคนะคะ แต่แต่ละพื้นที่จะจัด เขาเรียกว่าอาจจะจัดไม่พร้อมกันเนาะมาสมมุติว่าอยู่ ขอนแก่นจัดวันที่ 13 14 15 นะคะ อยู่ที่สมมุตินะคะ อยู่ที่อื่นอาจจะจัด 15 16 17 หรือว่า 14 15 16 อย่างนี้นะคะ อย่างอยู่บ้านตีเนาะอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นจัด 13 14 15 เนาะทุกคน แต่อยู่บ้านตีเพิ่นจัด 14 15 16 นะคะ จะจัดแบบ อยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นจะจัดก่อนวันหนึ่งเนาะอยู่ที่บ้านตีจะจัดวันที่ 14 ส่วนอยู่ไทยจะเริ่มจัดวันที่ 15 อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะแบบเริ่มกันไปอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ค่ะวันนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นวันสุดท้ายนะคะบางคู่ดูผู้คนหลั่งไหลกันมากันเต็มนะคะ ทุกคนก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ตีไปไม่เป็นนะคะ ขอยืนอยู่ เรียกว่าอะไรพักหายใจก่อนนะคะพักหายใจยืนมึนๆงงๆนะคะ ในดงคนไทยและคนต่างชาตินะคะ ทุกคนเยอะเกินเยอะจริงๆนะคะ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยพอเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเลยนะคะ โอ้โหไม่รู้จะไปอย่างไรเลยนะคะ ทุกคนแบบคนเยอะมากจริงๆนะคะ ใครที่มีลูกมีเต้าใครที่เป็นลูกมีลูกแบบเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลัวจะพลัดหลงก็เอาขึ้นคอขี่คอกันเลยนะคะ ตีเห็นภาพแบบนี้ก็คิดถึงตอนเมื่อตอนอยู่บ้านเนาะขี่คอ พ่อคอแม่คอ พี่สาวพี่ชายเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ ขี่คอน้าขี่คอน้าสาวอะไรเงี้ยนะคะเด็กๆได้ขี่คอเลยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ กลัวเดินเบียดกันนะคะเนี่ยค่ะ ผู้อุ้มก็อุ้มผู้ขี่คอก็ขี่คอเนาะโอเคนะคะ ทุกคนชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ และในลำดับถัดไปนะครับท่านนายกเทศมนตรี ท่านอยู่ตรงนี้กับเรานะครับท่านธีรศักดิ์ทีคายุพานนะครับท่านจะเป็นผู้นำในการเล่นคลื่นมนุษย์ในครั้งนี้พร้อมกับท่านรัฐมนตรีเรียนเชิญครับ
ครับ ทดสอบสวัสดีครับคนไทยทั้งประเทศ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับบนเวทีใครสวยที่สุด ไม่ใช่ ภริยารัฐมนตรีครับ แม่แดงของพวกเราครับขออนุญาตตรงกลางแหวกหน่อยครับ ขออนุญาตตรงกลางนะครับเราจะเชื่อมกับเวทีด้านหลัง เชิญทางนี้ครับ ท่านผู้มีเกียรติด้านหลังเวทีสวัสดีครับ กรุณาขยับขึ้นมา กรุณาขยับขึ้นมาจะสร้างปรากฏการณ์คลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่มีคนมากที่สุดตั้งแต่เคยจัดงานถนนข้าวเหนียว เมื่อคืนนี้ 150,000 คนครับ คืนวันนี้ตกเพราะท่านเป็นคนที่มาเติมให้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมโอเค ผม การเล่นคลื่นมนุษย์ ตรงด้านหน้าไม่ยืนนะครับหลบเลยครับ ขอโทษครับท่านสวครับท่านอธิบดีครับอย่าหาว่าไล่ผู้ใหญ่เลยนะครับ ตรงกลางหลบนะครับต้องวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้หลบ ด้านหลังเวที ยกมือสองมือโบก เฮ้ โอเคมาดูด้านหน้าบ้างด้านหน้าเวทียกสองมือแล้วโบกเราจะสามารถทำลายสถิติเมื่อคืนนี้ได้หรือไม่ ดังนั้นจะขออนุญาตทุกท่านนะครับวิธีการเมื่อผมบอกให้นั่งทุกคนจะค่อยๆนั่งลงนะครับข้างหลังเวทีก็เช่นกัน เมื่อผมบอกให้นั่งทุกคนจะค่อยๆนั่งลงมีเฉพาะเวทีโมโน 29 เวทีโมโน 29 จะให้ผู้ชมที่อยู่หน้าเวทีโมโน 29 หันมาที่เวทีกลางเพราะเมื่อคืนนี้ผมบอกว่าให้กระโดดหน้าเวทีโมโน 29 ก็เลยหันหน้าไปทางเวทีพอคลื่นไปคลื่นก็เลยไปหลังท่านก็เลยไม่สวยดังนั้นทั้งหมดบนถนนข้าวเหนียวหลังเวทีทั้งหมดหันหน้ามาทางศาลหลักเมือง เช่นกันกับหน้าเวทีทั้งหมดก็หันหน้ามาทางหน้าเวทีทางศาลหลักเมืองนะครับพร้อมเราจะซ้อมหนึ่งรอบวิธีการเมื่อนับถึงหนึ่งผมบอกกระโดดหน้าเวทีและหลังเวทีจะกระโดดพร้อมกันนะ พอกระโดดส่งเสียงเฮแล้วก็นั่งคนถัดไปกระโดดแล้วก็นั่งคนถัดไปกระโดดแล้วก็นั่ง อย่างนี้โอเคเข้าใจไหมครับ พอคลื่นไปสุดถนนคลื่นไปสุดมิตรภาพเขาจะกระโดดส่งคลื่นกลับมาให้เราตอนท่านกระโดดแล้วนั่งเนี่ยอย่ายืนนะครับเพราะคลื่นจะไม่สวย นี่คือพื้นที่ ไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าท่านจะเป็นใครทุกคนเท่าเทียมกันหมดนี่คือพื้นที่ที่สวยงามที่สุดของประเทศไทย
โอ้ทุกคนคนแน่นมากเลยค่ะ นะคะได้เบียดกันเลยนะคะเบียดกันไปเลยค่ะ นะคะคนแน่นมากเลย โอ้โหวันนี้นะคะ คนแน่นสุดๆเบียดกันไปแล้วนะคะทุกคน
ไม่คนที่ ของพี่ตัวแค่หน้าไงหนูหัว
เบียดกันเลยนะคะ ว้าว ถึงน้ำแล้ว เบียดกันเลยนะคะ